สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า อยู่กับช่องสาวนุชไลฟ์สไตล์เจ้าเก่าเจ้าเดิมเสียงแจ้วๆมาแล้วนะจ้า มื้อนี้มี แนวอยู่แนวกินมาฝาก2เมนูนะจ้าหมูทอดนะคะแล้วก็ตำถั่ว ไข่เค็มนะทุกคนจ้าสาวนุชหมักหมูแล้วเรียบร้อยนะจ้าจะใส่ แป้งทอดกรอบด้วยเด้อจ้า หมักไว้สักประมาณ30นาทีนะจ๊ะเราก็มาวอร์มน้ำมันก่อนนะทุกคน ต้องให้กระทะ ร้อนน้ำมันร้อนนะแล้วเราค่อยใส่หมูลงไปนะคะเฮ็ดประมาณนี้แล้วจ้ะเอาแป้งเฮาหยอดลงไปเนาะ ถ้าเขา ฟูฟึบขึ้นมาอย่างเงี้ย แสดงว่าน้ำมันเราร้อนได้ที่แล้วนะจ๊ะคุณแล้ว <laughs> นี่เราก็ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็อย่าพึ่งคนเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวเฮาให้ อย่าพึ่งกลับเด้อจ้ะเพราะว่าเฮาให้หมูเพิ่น เซ็ตตัวสักหน่อยก่อนให้แป้งเขาเซ็ตตัวจักหน่อยก่อนเฮาจังค่อยมาขยับเด้อจ้ะ ขยับว่าซ่าน <laughs> ค่อยมาพลิกไม่พลิกนะทุกคนก็มาเขี่ยเขี่ยเขี่ยนี่แหละจ้ะ หมูของเฮาบ่ให้ติดกระทะนะเพราะว่าเดี๋ยวแป้งเขาจะไหม้นะจ๊ะเพราะเราใส่แป้งทอดกรอบลงไปด้วยนะคะ ใส่แป้งทอดกรอบนี่สีเขาจะสวยนะทุกคน แล้วก็จะกรอบอร่อยนะเขามีแบบให้เราสะดวกสบายแล้วนะคะแป้งปรุงสำเร็จมาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่ได้ที่แล้วสาวนุชก็จะมา เขี่ยๆเขาสักหน่อยนึงนะคะเพราะว่า นี่ ร่อนกระทะนิดหน่อยคุณเดียว <laughs> ร่อนดีปันแอวสาวเกิดเนาะ <laughs> สาวเกิดแอวดีเหมือนกันนาย <laughs> นี่ประมาณนี้นะทุกคนจะ มาเขี่ยๆเขาหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าเขา ไม่ได้เขี่ยเขาเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไหม้เนาะแป้งทอดกรอบเราจะไหม้แล้วก็มาพลิกนะไม่ใช่เขี่ยสิก็ไม่ใช่พลิกสิสาวนุช <laughs> เอาไงดี <laughs> ประมาณนี้จ้ะทุกคนว่าจะไม่ใส่เสียงนะว่าจะแบบให้ภาพเล่าเรื่องไปเรื่อยๆแต่อดบ่ได้เด้อ อดบ่ได้คือเก่าจ้าต้องมาใส่เสียงเหมือนเดิมเนาะเพื่อความ สนุกสนานนะคะทักทายพี่ๆเพื่อนๆด้วยใน คลิปวิดีโอนี่แหละจ้าไลฟ์สดสาวนุชไม่ได้ไลฟ์นะคะแต่ก็จะขึ้นไลฟ์อยู่หรอก ถ้าวันไหนเด้งไปก็เข้ามาให้กำลังใจสาวนุชหน่อยนะคะทุกคนจ้า ตอนนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ อยู่หนองแขมนะที่สาวนุชอยู่เด้อ ฝนตกทุกวันเลย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน เกือบไหม้แล้วจ้ะเด้อค่ะแต่เคลียร์โทรศัพท์จ้ะเคลียร์อันนี้เป็นความจริงนะจ๊ะบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์หรือหยัง เคลียร์โทรศัพท์ไปเกือบไหม้แล้วนะทุกคน ถ้าไม่มีแป้งทอดกรอบนะเขาจะไม่สีสวยแบบนี้หรอกนะ <laughs> นี่สาวนุชจะทอดไม่นานแล้วนะ เพราะว่าเขาได้ที่แล้วนะข้างนึงน่ะ ถ้าเอาอีกข้างนึงให้กรอบแบบข้างนั้นนะ สงสัยจะขมนะทุกคนนะ พอแล้วนะคะ ตาปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่จานได้เลยนะจ๊ะ ทอดเยอะเหลือก็ไม่กรอบนะคะ ทุกคนทอดแบบกินหมดครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะจ๊ะ เอ้ยสีงาม เหลืองอุ้ยหุย เป็นตาแซ่บ ฝีมือฉันเองจ้ะ ฝีมือฉันเอง สาวนุชไลฟ์สไตล์เองนะคะ มุมหลังบ้านด้วยเก้าละจ้ะ <laughs> อยากโชว์หลังบ้าน ความกว้าง 1 ก้าว ความยาวก้าวครึ่ง <laughs> มุมแคบๆที่สาวนุชถ่ายวิดีโอ ทำกับข้าวทุกวันทุกวันนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ ทำได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ เหลืองอุยหุยจ้า แล้วก็เราก็จะมาตำถั่วนะอีกเมนูหนึ่งนะคะ ไม่ต้องใส่กระเทียมเยอะนะทุกคน เดี๋ยวเขาจะจืด ไม่ว่าจะเป็นตำถั่วตำอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเราซื้อมาเรายังไม่ทานอ่ะ ให้เราใส่ตู้เย็นเลยนะจ๊ะทุกคน เขาจะไม่คายเครื่องค่ะ เขาจะรสชาติ อาจจะไม่ได้อร่อยเท่าเดิมนะ แต่เขาจะไม่คายเครื่องนะคะ ความแซ่บก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ นี่สาวนุชก็จะใส่พริก 4 5 6 7 8 9 10 เม็ด บ่ถึงหรอกจ้ะ <laughs> ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ผงนัวลงไปด้วยนะ ไปโขลกด้วยนะ เพราะว่าเราจะได้ตำง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็ใส่ถั่วลงไปโขลกเลยค่ะ มักละเอียดหรือบ่ละเอียดกะเอาตามใจชอบเลย สาวนุชจะบ่ตำให้ละเอียดด้วยจ้ะเด้อ เพราะว่าถั่วเรานี่สาวนุชซื้อมาไว้นี่ตั้งแต่วันไหนเนาะ ถ้าอีก2วันนี้น่าจะตำไม่ได้แล้วนะทุกคน <laughs> เอาโน่หัวมวนไปในคลิปเลยจ้ะ ในคลิปวิดีโอนี่แหละเนาะ ตำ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  ได้ที่แล้วเลยเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่มะนาวลงไป2เปียง เพราะไม่กินเปรี้ยวนะคะ ความหวานพอแล้วนะทุกคนสาวนุชใส่น้ำตาลไปแล้วนะจ๊ะไม่ต้องเพิ่มอีกเลยนะ ก็จะยั่ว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 ตำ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 ให้น้ำ จากมะเขือเทศของเรา ออกมาก่อนนะคะเขาจะได้อร่อยนะจ๊ะ เตรียมตัวปรุงรสได้เลยจ้าปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ สูตร1สูตร2 <laughs> น้ำปลาร้าพี่สุนันท์ Channel นะคะ สนใจทักสาวนุชได้นะหรือไม่ก็ทักไปบ้านพี่สุนันท์ Channel ได้นะคะน้ำปลาร้าอร่อยมากจ้า ใส่อะไรก็นัวนะคะไม่เค็มนะคะ แซ่บๆจ้าทุกคน โอ้โหสุดยอดยกนิ้วโป้งให้แล้วนะคะอร่อยอร่อยอร่อย เสร็จแล้วจ้าตำถั่วของสาวนุชนะคะเทใส่ถาดจวดจาดฟาดบึ้มเลยนะคะ เทใส่ถาดจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยจ้า รสชาติก็จะหวานนำนะทุกคนหวานนำแล้วก็จะเค็มกับเปรี้ยวนี่ก็จะประมาณเท่าๆกันนะจ๊ะเพราะสาวนุชไม่ทานเปรี้ยวนะคะ ถ้าอะไรที่เป็นตำๆน่าจะหวานนำนะคะเสร็จแล้วค่ะฝากมาให้กำลังใจสาวนุชกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ แกล้มกับหมูทอดนะจ๊ะเมนูกินอีเล่นนี่แหละจ้าทุกคนจ้า มาค่ะมากินกับสาวนุชนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะ เลิฟๆจ้า